อือ ถ่ายคลิป
ถึงบ้านลูกค้าแล้วค่ะ
คลิปมาก
คลิป
คลิปตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ได้แล้วมั้ย ปะ กินไก่ ไก่มันเสร็จ
อะไรดำๆคะ มีหลายคนถามบ่อยๆ มือพี่หมอเป็นอะไรดำคะ
ปาน ปานปาน
บอกไว้เลย มันคือป่าน ปานแหล่ค่ะ
ปานที่มือ
เอายังไม่ฟ้าวยังไม่ฟ้าว ตอบมาเลยเดี๋ยวโลกห้องมาก อ้าว
แกอยู่ไหน
ฉันอยู่นี่
ฉันมารอเปิดประตูให้พวกแกอยู่นะ พวกแกอยู่ไหน หมอเซ็ตมืออยู่หมอกินไก่มันเลย
กินใกล้แน่ใครหนูกินน้ำปลาจำจวดจวดอยู่
มันก็แล้วแต่ครับ
โอ้ยหนูล้างมือแล้ว หนูเป็นคนสะอาด
แล้วแต่นะครับเด้อ
หนูเป็นคนสะอาด
ผู้ใดสิบ่กินไก่ผู้ใดสิกินแต่น้ำปลา ผมบ่ได้ครับ
ไม่ได้หรอกเธอ